สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องรูปทรงของโคมไฟมีผลต่อความเข้มแสงหรือไม่ค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มก็จะมีดังนี้ 1. เด็กหญิงเกตพันธ์รับกิตโลม3/5ได้25 2. เด็กหญิงนภัสดาชูเหล็กเลขที่ 31ม3/5 3. เด็กหญิงอชิรยาบุญทรักษาเลขที่ 34ม3/5เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สำหรับจุดประสงค์ของการทดลองนี้ มีเพื่อเปรียบเทียบความเข้มแสงจากโคมไฟในแต่ละรูปทรงว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อจะได้นำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อโคมไฟในโอกาสครั้งต่อไปค่ะ ในปัจจุบันโคมไฟในท้องตลาดทั่วไปจะมีรูปทรงที่แตกต่างกัน โดยมีการผลิตจากวัสดุต่างๆ การเลือกใช้ของคนส่วนใหญ่มักจะเลือกที่ความสวยงามหรือตามรสนิยมของผู้ใช้ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคุณค่าและประโยชน์จากการใช้สอย รวมถึงการประหยัดพลังงานและการประหยัดไฟอีกด้วย อีกทั้งกลุ่มของผู้ศึกษาได้ประสบปัญหากับความสว่างของโคมไฟที่มีความสว่างน้อย ส่องแสงได้ไม่ทั่วถึง ทำให้ต้องเปลี่ยนตัวหลอดไฟที่มีความเข้มแสงที่สูงขึ้น ค่าไฟจึงสูงขึ้นตามไปด้วย หรือความสว่างของโคมไฟไม่เพียงพอ วิธีการแก้ปัญหาอีกทางหนึ่งคือ ซื้อโคมไฟใหม่ทั้งอัน ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองเงินและเราไม่อาจรู้ได้ว่าควรซื้อโคมไฟในรูปแบบใดที่จะสามารถให้ความสว่างเพียงพอกับความต้องการของกลุ่มผู้ศึกษาได้ จากข้อความดังกล่าวทำให้กลุ่มของผู้ศึกษาเกิดความสนใจและสงสัยในรูปทรงของโคมไฟรูปทรงต่างๆ จึงได้ทำโครงงานนี้ขึ้น โดยกลุ่มผู้ศึกษาได้นำถ้วยพลาสติกมาใช้ในการประดิษฐ์โคมไฟ ซึ่งนอกจากจะเป็นการประหยัดพลังงานและประหยัดไฟแล้ว ยังเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย เพราะถึงแม้ว่าจะใช้ถ้วยพลาสติกซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายยาก แต่เมื่อสามารถให้ความเข้มแสงได้มาก ก็หมายความว่าจะใช้พลังงานจากหลอดไฟน้อยลงนั่นเองค่ะ
วิธีการทำนะคะ ตัวโคมไฟจะแบ่งเป็น2รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ 1. ใช้ปกใสอย่างเดียว 2. ใช้ปกใสแล้วก็แก้วแบบหลายๆ อันประกบกันด้วยค่ะ เพราะถ้าเชื่อว่ามีแก้วเนี่ยนะคะ จะทำให้การสะท้อนแสงดียิ่งขึ้นค่ะ โดยในแต่ละรูปแบบนะคะ ก็จะมี1รูปแบบก็จะมี4รูปทรงค่ะ แต่ละรูปทรงก็จะมีทรงกระบอก รูปบาศก์พีระมิดฐานสามเหลี่ยม แล้วก็ทรงกลมค่ะ รวมทั้งหมดก็จะมีโคมไฟทั้งหมด 8 อันค่ะ แล้วก็วิธีการทดลองนะคะ จะทดลองในห้องที่มืดสนิทโดยใช้หลอดไฟนะคะ ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาโคมไฟที่เราทำเนี่ยครอบลงไปค่ะ แล้วก็วัดแสงโดยใช้ลักมิเตอร์ แล้วก็จะวัดแสงใน3ระยะที่แตกต่างกัน ทั้งระยะแนวราบแล้วก็
จากการศึกษารูปทรงของโคมไฟกับความเข้มของแสง ซึ่งได้ดำเนินการทดสอบ ระดับความเข้มของแสง จากโคมไฟรูปทรงกลม ทรงกระบอก ทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยม และลูกบาศก์ในลักษณะการตั้งโต๊ะได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ จากตารางข้างต้นนะคะ ผลการทดสอบพบว่าเมื่อนำโคมไฟในแต่ละรูปทรงมาทดสอบระดับความเข้มแสงในลักษณะการตั้งโต๊ะ ในแต่ละระยะทางที่แตกต่างกัน จะได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ เมื่อวัดในระยะ 30 เซนติเมตร รูปทรงที่ทำจากแก้วและพลาสติกใส ที่ทำให้ความเข้มแสงมากที่สุดคือรูปทรงกระบอก รองลงมาคือรูปทรงกลม พีระมิดฐานสามเหลี่ยม และทรงลูกบาศก์ค่ะ ตามลำดับ และรูปทรงที่ทำจากพลาสติกใส ที่ให้ความเข้มแสงมากที่สุดคือ ทรงกลมรองลงมาคือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ทรงกระบอกและลูกบาศก์ตามลำดับค่ะ เมื่อวัดที่ระยะ 60 เซนติเมตร รูปทรงที่ทำจากแก้วและพลาสติกใส ที่ให้ความเข้มแสงมากที่สุดคือ ทรงกระบอกรองลงมาคือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ทรงกลมและลูกบาศก์ตามลำดับค่ะ และรูปทรงที่ทำจากพลาสติกใส ที่ทำให้ความเข้มแสงมากที่สุดคือ ทรงกลมรองลงมาคือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ทรงกระบอกและลูกบาศก์ค่ะ และเมื่อวัดที่ระยะ 90 เซนติเมตร รูปทรงที่ทำจากแก้วและพลาสติกใส ที่ทำให้ความเข้มแสงมากที่สุดคือ ทรงกลมรองลงมาคือทรงกระบอกพีระมิดฐานสามเหลี่ยมและลูกบาศก์ค่ะ